ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไรให้พวกเรานึกดูทีนี้ตั้งแต่เราเกิดมามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเจือปนด้วยความทุกข์กว่าจะเป็นเด็กต่อมาอีกพอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งในเมื่อมาแต่งงานคิดว่าจะมีความสุขในแฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ถูกใจอีก ุเอกเอาอยากจะได้ลูกพอได้ลูกขึ้นมาอีกลูกไม่ได้อย่างใจอเอกทุกใจอกเอกจนเป็นผู้ใหญ่ดูแลครอบครัวสามีภรรยาเ,เวลาเห็นคนที่รักชอบมายิ้มแยม้แยมแจ่มใสกะดีอกดีใจเ,เวลาเขาดุด่าว่าการเขาทำไม่ถูกใจเราก็ทุกใจอกเอกหาเงินบางทีได้เงินมาก ใส่กระเป๋าเขามากัจิ้มแย้มแจมใส่พอเงินขาดไปเกิดหน้านง้วคิ้วพอหมดถึงจะมีเงินมากขนาดไหนกว่าเถอะแต่ในจิตในใจบางสิ่งบางอย่างมันมีความทุกข์อยู่ทุกระดับแล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนี่แหละพระพระองค์ท่านก็บอกว่าให้ย้อนกลับมาหาดูตนเองอย่าลืมตัว มองดูใจด้วยสติและปัญญามองใจของตนเองแนวความคิดของตนเองสิ่งไหนที่มันเป็นธรรมทางภายนอกกทำให้มันถูกต้องในการอยู่เรื่องก,กันกับมีการเสียสละเอื้อเฟื้อเอื้ออา,อารีต่อกันมีเมตตาต่อกันพูดจาพาทีเป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีทำดีพูดดีอย่าไปคิดชั่ว ทำชั่วพูดชั่วสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีทำดีที่สุดนะขณะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สรุปแล้วก็คือมันมันคนละเพิกฝ่ามือพิกความพิกหงายนั่นเองในความสุขในใจของพวกเราความสุขและความทุกข์มันอยู่ในจุดนั้นถ้าเป็นอนิจจังอยู่สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนที่เป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเราปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นอนิจจังทุกขังอนาตาปล่อยวางอยู่ที่ใจนั่นแหละบรมสุขตามแนวแถวของพุทธะนะ